ฟังง่ายขึ้น กระทบค่ะ จีบ คลาย วาง กระทบ กดไหล่ซ้าย ไหล่ขวา เข้า ไปค่ะ กระทบ ถวายบังคม จรด หนึ่ง สอง เอียงซ้าย กดแล้วขึ้น เอียงขวาค่ะ ยุบ ยืด ค่อยๆยืนขึ้นค่ะ ประ ยืด ก้าวข้างลง นับตรงนี้ได้เลย สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม กระทุ้ง วาง ค่อยๆยืด อันนี้ลักคอก็ได้หรือจะเอียงก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง ไป ช้าสองเร็วสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขยับขึ้นมาหน่อยค่ะ เพื่อมีที่ว่าง ยุบ ช้อน สอด ยุบ ยืด ยุบแทง ตั้งวงยก ยุบ สะดุ้งค่ะ เอียงหรือลักคอ กดไหล่ขวา อ่า ค่อยๆยืด ยุบ ไปค่ะ เซตตบเท้า หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆขึ้น จีบยุบ เก้า ยุบ สะดุ้งค่ะ ตบเท้า หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆยืด ยุบเก้า ไปค่ะ หนึ่ง สองป้าย สองสามสี่ ห้า หกหมดเจ็ดนิ่งแปดค่อยๆเก้า ช้า สี่ ห้า หก เจ็ดนิ่งแปด หนึ่งสองสามยุบสี่เก้าห้า หก เจ็ดนิ่งแปด หนึ่งสองสามประสี่ขึ้นห้า หก ค่อยๆนะคะมืออ่าอย่าหันไปเยอะ สอง สามประสี่ ลงค่ะเจ็ด แปดหนึ่งสองสามเข้าสี่ห้า หก เจ็ดนิ่งแปด ทิ้งทิ้ง ตุ๊บทิ้งทิ้งป้ายหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดป้ายเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสะดุ้งค่ะ หนึ่ง สองป้าย สามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดนิ่งแปดไปค่ะ สะบัดมอง หนึ่ง สะบัดมองไปข้างหน้าสองเร็วหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดหมดแปดเอียงหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเปลี่ยนเจ็ดนิ่งแปดไปค่ะ หนึ่งมอง สะบัดมองไปข้างหน้า เร็ว สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดหมดแปดค่อยๆลดลง ห้า หกป้ายเจ็ดนิ่งแปดค่อยๆถอนตั้งวงไว้ฉายยุบ ตั้งวงไว้ฉายเท้าฉายมือ ฉาย ทิ้งทิ้ง ห้าหก เจ็ดประแปด หนึ่งสองสามสี่ก็ได้ค่ะห้า หก เจ็ดชิดแปดยืด ยุบป้ายตุ๊บทิ้งทิ้ง ตุ๊บทิ้งหนึ่ง สอง สาม สี่ลงค่ะค่อยๆเปลี่ยนเอียงแล้วลงค่ะมองข้างหน้าไว้นะคะ อ่ากดหน้าทับไว้ ค่อยๆหมุน นอยหนีหน่อยนอยหนีหน่อยขึ้นค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่อยๆเปลี่ยนเอียงค่ะเป็นเอียงขวา เดินลง ดีค่ะสวยทิ้งหน้าไว้ สวยมากอ่ะไม้ค่ะ สวยแล้วอ่ะอ้าวไม้ค่ะจีบ มือขวาดึงขึ้นช้าๆแล้วค่อยเปลี่ยนเอียงมาค่ะเท้าย่ำไปเรื่อยๆนะคะซ้ายถัดขวามืออยู่นิ่งๆนะคะเอียงมา ถัดมาข้างหน้าค่ะ กดเอียงไว้ก่อนนะคะทิ้งหน้าไว้ข้างหน้าสวยค่อยๆลดมือลงค่ะค่อยๆเดินมือจีบมือซ้ายค่อยๆดึงขึ้น เปลี่ยนเป็นเอียงซ้ายมือขวาอยู่ระดับนี้อ่ามือซ้ายอยู่สูงจีบปรกข้าง เดินขึ้นมาแล้วคลายออกค่ะ ป้ายเท้าขวาอยู่หน้า มาเลยค่ะ ถัด หมดนะคะเตรียม ผ่อนผ่อนเบาๆนะคะวาด ป้ายถอนประ หนึ่ง ประม้วนออกสองลอยหน้าได้แล้วนะคะ ลอยหน้าเลย ป้าลอยหน้า ป้าย กลับเป็นเอียงซ้ายค่อยๆลด เคล้ามือลงมาค่ะ วาง กระทบค่ะใส่มือตั้งวงประกบ กระทบหนึ่ง กระทบสองค่อยๆลง กระทบ หนึ่งสองสามเงยสี่ ขึ้นห้า หก เจ็ดขยับนิ่ง